สวัสดีครับ ขออนุญาตแนะนำตัวครับ แบ็ค กำลังจะทำหนังของตัวเองอย่างที่โพสต์ ในเว็บเพจครับ หนังชื่อเรื่อง Interview ไม่ไม่รู้จักก็รักได้ <laughs> ยังจำชื่อไม่คล่อง วันนี้จะลองมาทดสอบคุณภาพของกล้องที่อยู่บนมือถือ SAMSUNG Note ห้า นะครับ ที่ผมตั้งใจว่าจะใช้อุปกรณ์ตัวนี้เป็นอุปกรณ์หลักในการถ่ายทำคุณภาพที่ ที่เซตเอาไว้ตอนนี้คือ หนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะฮะ resolution กล้องตัวนี้สามารถในในใน resolution นี้จะถ่ายได้ที่ หกสิบ frame per second ซึ่งถือว่าเป็นการถ่ายทำที่คุณภาพสูงพอสมควรเรียกได้ว่า ประมาณ ทู เค ทู เค แต่แต่จริงๆแล้วเดี๋ยวอาจจะไปผ่านกระบวนการไปผ่าน processor ต่างๆ ก็อาจจะลดทอนไปบ้างนะครับ วันนี้ก็จะลองมาเช็คอุปกรณ์เป็นสถานที่ที่มาถ่ายอะไรอยู่บ่อยๆนะครับ มีประวัติมีเรื่องราวกันตรงนี้ แล้วก็ได้บรรยากาศหลายอย่างได้ movement ได้การเคลื่อนไหวของคน ได้เห็นภาพกว้างๆ ได้เห็นแสงที่มันกำลังเปลี่ยน ก็จะลองเช็คดูว่า กล้องตัวนี้คุณภาพ ดีขนาดไหนนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็ ก็ recommend อยู่นะครับว่าใช้ได้ ก็จะทำงานตัวเองนะครับ จากอุปกรณ์ชิ้นนี้ทั้งหมดนะครับ หวังว่าถ้าเกิดมีเรื่องราวไปถึงหูผู้บริหารซัมซุงประเทศไทยนะครับ <laughs> มาสนับสนุนผมบ้าง <laughs> ก็ได้บ้างก็ดีนะครับ ส่วนเนื้อหาของหนังนะครับ มันก็ได้อธิบายไว้ในเพจแล้ว มีตัวละครอะไรยังไงบ้างนะครับ ส่วนเทคนิคการถ่ายทำหรือวิธีการดำเนินเรื่องเนี่ย เดี๋ยวไว้อีกสักพักหนึ่งจะเอามาเล่าให้ฟัง ซึ่งอาจจะแปลกหูแปลกตาไปหน่อย ผมบอกได้เลยว่าเรื่องนี้ทุกทุกตัวละครจะพูดถึง ตัวเอกอยู่คนเดียวนะครับ ทุกตัวละครในเรื่องจะพูดถึงตัวเอกอยู่คนเดียว แต่ตัวเอกตัวนั้นนะครับ จะไม่มีใน ในหนังเรื่องนี้เลย จะถือเป็นเรื่องแปลกใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมได้รับอิทธิพลมาจากหนังสือแปล บางบางเล่มซึ่งหายไปแล้วนะแต่จำได้จำความได้ แล้วก็เอาเนื้อเรื่องที่เคยเกิดขึ้นจริง แล้วก็มาดัดแปลงกับเรื่องต่างๆนานาที่มันควรจะเป็นอะไรนะจะสนุกจะน่าติดตามไหมก็ฝากฝากเพื่อนญาติเพื่อนฝูงพี่น้องนะครับ เพื่อนๆที่สนิทกันจริงๆ เพื่อนๆที่รู้จักกันใน Facebook ในโซเชียลอื่นๆนะครับ แล้วก็ใครก็ตามแต่นะครับ สนับสนุนด้วยนะคอยติดตามชมด้วย ส่วนวิธีการดูบอกไว้เลยว่าเราตั้งใจจะไม่ฉายบน YouTube นะครับ เมื่อเมื่อผมบอกว่าเป็นหนัง ผมอยากฉาย โรงภาพยนตร์โรงหนัง แต่จะได้โรงหนังจริง ๆ หรือว่า โรงหนังในอุดมคติในใจผมขึ้นมาก็เดี๋ยวรอดูนะครับ ยังไงฝากติดตามนะครับขอบคุณครับ